มาพี่น้อง กินข้าวอีกคือเก่าครับ มื้อนี้กินกับหมกปีกล้วยใส่ไก่พี่น้องนี่หมกปีกล้วย นี่ ยังเป็นโคโลอยู่พี่น้องนี่ นี่ก็หมกปลาซิวเด้อพี่น้องนี่ นี่หมกปลาซิวพี่น้องนี่หมกปลาซิว หมกหนึ่ง หมกปีกล้วยใส่ไก่หมกหนึ่งพี่น้องนี่มา มีแก้วพี่น้อง มีผัก เบิ่งปลาซิวเบิ่งก็น่าแซ่บบ่ แซ่บอยู่พี่น้อง เรียกว่าคุณหมกเฮ็ดแซ่บอยู่ ชั่วโมง ปีกล้วยใส่ไก่ มาพี่น้องกินข้าวแลงกัน ปลาซิวเนี่ยก็แซ่บดีพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ ช่วงนี้หน้าฝน ปลาหลายพี่น้อง ติดลีติดตอนเขาอาญะอยู่ น้ำไหล ต้นหอม มันตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่คือหมกปลาซิว หมกปีกล้วย แซ่บทั้งสองอย่างเลยมัน จำแก้ว แก้วก็แซ่บอยู่ สรุปแล้วก็มีแต่แนวแซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวอีกคือเก่ามื้อนี้ ของแซ่บนิดหน่อยเนาะ หมกปลาซิว หยิบตอนใหญ่เลยพี่น้อง แต่แก้วอย่าจำหลายเผ็ด จำพอแซ่บพี่น้อง จับพูดกัน หมกปีกล้วย แต่ยามเฮ็ดสองหมกนะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดยาก แต่ยามมากินนะ ยามกินนะ คาวเดียวเบิดแล้ว ก็สิเบิดอีกแล้วพี่น้อง ยามเฮ็ดเฮ็ดยากยากเนาะ แต่ยามกินคาวเดียวเบิด ค่ำคืนนี้ก็แซ่บอีกคือเก่าพี่น้อง สองหมก หมกปีกล้วยกับหมกปลาซิว แซ่บดีพี่น้องเอ้ย ปีกของเขาพี่น้อง อิ่มแล้ว ก็เพิ่นอิ่มไปได้ดอกกับเบิดพี่น้องเอ้ย <coughs> ก่อนอื่นถิ่นอีสานขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ